สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนา มื้อนี้ก็อยู่ในป่าในดงครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ครับผม เขาเรียกว่ามันอะไร มันแซงนะครับเนาะ
มันนก มันนก
มันนก มันแซง อ่ะ เอาถุงมาหน่อย
มันนก มันเทียน
เอาเบิ่งครับผม มาเบิ่ง เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งครับผมเนาะ โอ้ หลายครับผมนี่ นี่ FC อ่ะ มาดูครับผม โอ้ ของแท้ครับผม ของแท้ ลักษณะมันกะจะเป็นเส้นเป็นเส้น ครั้งแรกครับผม ที่บึงกาฬนะผม ที่บึงกาฬเนาะ บ้านเฮาครับผม พออยู่พอกินครับผม ลักษณะมันกะเครือกับใบเนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆครับผมเนี่ย เอาเบิ่ง FC อันนี้จะเป็นใบของเขาครับผม มันนก มันนก ด้านหลังครับผม เอาดูใกล้ๆ ด้านหลัง อันด้านหน้า จะเครือใบเล็กๆครับผมนี่นะ ต้นเล็กๆครับผม นี่เห็นนะ ลำต้นของเขา เขาจะเป็นใบขึ้นไป สังเกตถ้าจะขุดเอาเนาะ FC สังเกตใบจะเปลี่ยนสี เอาเปลี่ยนสีเนี่ย เอามาดูครับผมเนี่ย เปลี่ยนสีก็คือสีแดง สีที่ว่ามันแห้งครับผม ใบไม้แห้ง นี่ครับผม ลักษณะใบไม้แห้ง อันนี้มันนกครับผม นี่แหละ หัวของเขาจะเป็นอย่างที่ครับผม บึงกาฬบ้านเรายังมีให้อยู่ให้กินนะครับเด้อ เลือกใบแห้งๆ นี่ครับ ลักษณะใบ เอาดูด้านนี้ นี่ครับผม เครือเพิ่น นี่ละใบอะ ใบของเขา มันนก ลักษณะที่จะไปขุดก็จะเป็นลักษณะใบแห้งๆ เครือใบเล็กๆครับผม ถ้าใหญ่ๆ อย่างนี้ มีหนามกับบ่แม่นนะครับเด้อ อันนี้มันจะบ่แม่น อันนี้มีหนาม บ่แม่นตัวนี้ อ่ะ ขุดครับผม ก็อยู่กลางป่ากลางดงละ บ้านเฮาครับผม หาก็ได้กิน บ่หาก็ได้กิน ถ้าซื้อครับผม อ่ะ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆครับผม ดูนำกัน เบิ่งเอา ดินจะขุดง่ายครับผมนี่ นี่ลักษณะครับผม ของเครือเขานี่ หัวนี่ อันนี้หัวเล็ก อันนี้หัวใหญ่ครับผมนี่ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่ง เอาดูด้วยกัน เดี๋ยวจะขุดให้ดูก่อน ค่อยๆขุดไปครับผม มันลึก ขุดอ้อมแล้วก่อน ลักษณะการขุดเนาะ จะบ่ได้ใส่บักจกขุดครับผม จะเป็นจอบซะส่วนมาก จอบกับเสียมบ้านเฮานี่แหละ ดินมันขุดง่ายแน่ เพราะว่าฝนตกครับผม ฝนตกดี ชุ่มชื่น นี่ ลักษณะครับผม อันนี้คือหัวยังเล็กอยู่ ก็คือกินได้ครับผม แต่ว่ายังบ่ใหญ่ อันนี้ก็หัวปีที่แล้วผมว่า คิดว่าเป็น แล้วมันเน่าแล้วก็จะเกิดหัวขึ้นมาใหม่ ลักษณะของเพิ่น ตัวนี้เราบ่เอา ตัวนี้ครับผม นี่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ ตัวน้อยก็น้อยครับผม เอาอีกเครือหนึ่งครับผม ลักษณะเพิ่นก็จะเป็นเครือไว้หลายปีแหละ ของเขาเบิดแล้วนี่ นี่ครับผม ใบลักษณะ มันนก เอิ้นมันนกครับผม มันเทียนบ่สีคือเทียนเนาะ
มันเทียนมันนกเขาบอก
เออมันเทียนมันนกนี่เสียไอ้สีเนาะนี่สีจะออกเทียนเนี่ยเอาดูไปปลายๆเนี่ย
เป็นแท่งยาวๆคือเทียน
แทงยาวๆคือเทียนแต่ว่าสีกับสีเหลืองครับผมนี่ สีเหลือง
คือไข่
เหลืองไข่ เอา ดูอีก ลักษณะการขุดก็ได้ ขุดอ้อมกันครับอันนี้เอาเครือออกกันเนาะนี่เครือครับผมเนี่ย สังเกตเครือครับผมเนี่ย เอานิ้วไปจิ้มนี่ก็เห็นแล้วครับผมนี่เขาก็เห็นจะเห็นหัวเลยเนาะนี่ นี่ครับผม แต่เขาก็มันอยู่ลึกนะเป็นคือหากแก้วไปนี่ครับหากแก้วลงลึกๆไป เขาก็ได้ขุดอ้อม อ่ะตัวใหญ่ก็ใหญ่อ่ะตัวน้อยก็น้อยครับผมเนาะ อีสานบ้านเฮาเนี่ยฮะ เดี๋ยวขุดออกก่อน ตัวนี้ลูกซื้อว่าสีใหญ่อยู่ ขุดไปเรื่อยเจอหากไม้เขาก็ ลบก่อน โอ้รู้สึกว่ามีหินด้วยแค่รถ ง่ายอยู่ตัวนี้ พูดอ่ะโอ้ย ของแท้ได้ปะ หัวเก่าเพราะว่าปีนะมีคนขุดมันก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละผมว่าบ่เกินนี้หรอก ความใหญ่ อันน้อยอันใหญ่ครับผม เดี๋ยวมันจะลึกเท่าไหร่ ลึกสุดก็ประมาณ80 เซน ถึงประมาณนี้แหละบ่เกินนี้เพราะว่า อันเป็นเมตร2 เมตรนะบ่รู้ว่ามันหยังครับกะบ่รู้ เห็นเพิ่นขุดนะโอ้ลึก แต่ว่ามัน ไทยบึงกาฬบ่ลึกครับผมนี่เริ่มถึงแล้ว นะครับเนาะเอ้าดูใกล้ๆเนี่ยกล้องเข้ามา จะบ่ลึกเด้อครับเด้อ ลักษณะก็ได้ จะอยู่ตื้นๆ ขุดก็เห็นเลยสังเกตง่ายๆครับผมมันนก ลักษณะใบกันนี้ละให้ FC เพิ่นเบิ่ง ผู้ใดที่อยากไปขุดเนาะนะให้ในสวนเฮามีสุหม่องครับผมมีทั่วไปอยู่ผมว่า น้ำไห้น้ำนาเฮามีอยู่ ปลายูคาครับผมปลายูคาส่วนไร มันจะเป็นต้นปลายูคา เริ่มแล้ว โอ้มันสุดแล้วบ่เนี่ย หักบ่หือโอ้หัก โอ้
ปาด
ใหญ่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 แต่ว่าเสียดายว่าหักเดี๋ยวนำก่อนนะครับผม
โอ้
ตัวนี้กินบ่ได้เด้อตัวนี้เป็น เงาเก่าแก่ของเพิ่นแต่ว่าตัวนี้ตัวใหม่นี่ งามอยู่ตัวนี้ เอาน้ำต่อ ลักษณะเครือเพิ่น ใบเพิ่นเครือน้อยๆนะครับผมแต่ว่าสังเกตใบที่มันแห้งแล้วเขาจะขุดได้เพราะว่าหยัง มันจะหัวใหญ่ ถ้าเป็น ใบหน่อยใบหลายเครือใหญ่ๆนะครับโอ้จังเลยตัวนี้ อื้อหือ พอได้อยู่เด้นี่ ยามฝนขุดง่าย ป๊าด ใหญ่อยู่พุ้นล่ะ จะสิลงเลิกไปอีกส่ำใด ก็คือมันนั่นแหละ มันแก้วเนาะ ผมว่ามันหักเร็ว งัดนิดๆหน่อยๆก็หักครับผม ตะกี้นี่มันบ่ได้งะเลยนะ หักไวแท้ บ่าวคือบ่ได้งัดนะ ว่างานนี่ครับ นี่ พอได้นี่ เดี๋ยวนำลงไปอีกครับผม นำลงไปอีกก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย นี่นะ ตัวขาดจากตัวนี้ หน่วย FC โอ้ เบิ่งลักษณะ เนื้อข้างในครับผม เป็นตาหวานอยู่ ลักษณะครับผม สีเนื้อแป้ง เอา นอนต่อ จะได้ตัวนี้ หลายครับผม ผู้ใดอยากขุดกะมาได้เลยครับเด้อ มีให้ขุดเลยหน้าฝนเราเนี่ย นี่ ขึ้นแล้ว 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 โอ้ย หักอีกมาเนาะนะ โอ้ หักอีก ยังบ่ฮอดอีกอยู่ครับนี่ โอ้ย ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ นำลงไปอีก มันนกนี่ครับผม สังเกตเนาะ จะมีเส้นมีอย่างนี้แหละ คน หลากเป็นคือรากแก้วนะผมว่า ลงไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ แต่บ่เกินเมตรหรอกครับ อยู่ประมาณนี้แหละ ตัวใดมันเกินเฮาก็บ่เอา เกินนั่น 5-6 เมตรแล้วก็ โอ้ เอาบ่ได้หรอกครับ รุ่นนะ เห็นเขาขุดกันว่า ลึกเกินอันนะ เอา สิสุดอยู่แค่นี้แหล้วครับผมนี่ ลักษณะนี่จะสุดแล้วล่ะ อันนี้ฝังไว้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็เกิดมาคือเก่า เดี๋ยวจะถมให้เพิ่นพร้อม มันเป็นดงธรรมชาติครับผม อยู่หัวไร่ปลายนา บ่ได้อยู่ในเขาในหยังดอกครับ บ่ได้ไปขุด เดี๋ยวสอบเบิ่งแถวนี้ก่อน อ่ะ ดูลักษณะต้นครับผม นี่ละ อันนี้ต้นยังเล็กครับผม มีฮากด้วยนี่ มีหัวด้วยนี่ นี่ เห็นบ่ครับ FC เห็นบ่นี่เนี่ย หัวของเพิ่น ต้นเล็กครับผม ถ้าเป็นเครือแล้วก็จะเป็นหัวใหญ่ ประมาณนี้แหละครับผม บ่เกินแขน นี่ สังเกตเลยนี่ นี่ใบให้ FC ดูครับผม ที่เป็นยังว่าให้เลือกใบแก่ๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหัวจะใหญ่ แล้วก็จะยาว ลักษณะ แต่ว่าตัวนี้คือต้นเล็กก็หัวเล็กครับผมเนาะ นี่ นี่ ไปปลูกได้ครับผม แต่ว่าใบเอาให้เบิ่งครับผมนี่ เช็คเบิ่ง ลักษณะใบครับผม เปรียบเทียบกันเบิ่ง ใบจะบ่แหลม เนี่ย เบิ่งนำของเพิ่นว่าแหลม ใบแหลม อันนี้บ่แหลมครับผมนี่ แต่ว่านี่หัวนี่ครับผม มีเต็มเลย เต็มทั่วเลยครับผม เต็มป่ายูคาเลยเนี่ย ต้นเล็กๆก็มีครับผม ลักษณะใบของเพิ่น เอา นี่ครับผม การกินเขาเป็นอย่างแน่กะ กินคือมันคืออย่างหนึ่งบ่ ประมาณนี้แหละผมเนาะ วิธีกิน เดี๋ยวไปเบิ่งศึกษากันอีกที เขาว่าเป็นนึ่งบ่ หรือเฮ็ดของหวานบ่ครับ หรือจั่งใด นี่ลักษณะครับผม แล้วแต่อายุของมัน เอา เดี๋ยวมาคัดเบิ่งก่อน ใช่นี่เบิ่ง นี่ เอาพอได้อยู่ได้กินครับผม เอาไปหลายมันก็กินบ่เบิด นี่ครับผม เต็มบ่เลยแถวนี้ ป่ายูคาครับผมนี่ นี่ น้อยๆ นี่ก็กินได้ครับผมนี่ นี่ ลักษณะของต้นของใบเนาะ เอฟซี เผื่อไปขุด เผื่อเจอที่ไร่ที่สวน คลับคล้ายคลับคลาว่า เออ เคยเบิ่งคลิปบ่าวบึงกาฬนี่มันนก เผื่อไปขุดเบิ่งครับผม เนาะ ลักษณะของต้นของใบ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับผมเนาะ นี่ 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 เครือจะบ่ใหญ่ครับผมนะ เอา เอฟซีครับผม มาอยู่มากินด้วยกันครับผม มันเทียนหรือมันนกเนาะ เอฟซี แถวบึงกาฬ เผื่อเอฟซีอยากมาขุดกะมาได้ครับผม บ่าวบึงกาฬยินดีพามาครับผมเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากลาเอฟซีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ขอบคุณครับ